อ๋อดูดิแงมก้ับอมแงมอกินแล้วแบบนี้เขาเรีกว่ากินหรือเนี่ยพ่ออาหารเขารู้หรูชุดกินมันมีมารยาทหน่อยได้ไหมบ้าจริงเดียเก็บแต่ปาฉันไม่ยอมแพ้หรอกต่วิกินริกินเยวุกอา๊บมยลุงพี่ในแยกของฉันไปกินนะบ๊า่เอาดื้อมยักษ์นี่นายเต่าตามาจากไหนเนี่ยดัอเยอะเลยนะน ให้คอยดูนะรูฟี่แล้วเจะเจอกับสุนทาบาสโกของครับนีมันสกปรกมนีแกนี่นายมันจะทำอะไรเนี่ยนี่เขาเรียกว่าอะไรเหรอจานนี้เขาเรียกขอหน้าฟ้าครับเราจะเอาเส้นไปอบแล้วกออร่อยจังเลยเอาเอาเอามาเพิ่มอีกเร็วๆเอาปั๊กว่าการะพระราชาหมายความว่าเป็นพ่อวิวิชามาฮะา น้าน่าแหมไว้ค่อยพูดหลังกินพอดนะมาขอเครื่องดื่มหน่อยได้ไหมตรานี้ขอน้ำด่วนเลยไอ้มูมามชมัดหยาดเลยเดยไม่ได้อะไรสกป๋องมัดแต่ทำไมถึงดคำนี้พี่ก็รได้ละเบี้ยงงชมัดเดี๋ยวดูน้ำคน